ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกปู่ทุกท่านครับผมตอนนี้กำลัง อยู่ กับเสียงที่คุ้นเคยกันเนาะครับเนาะพี่น้องกับบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตรครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้บ่าวน้องสูบน้ำใส่อ่า หญ้าหวานครับผม เป็นหญ้าหวานอ่า หญ้าหวาน พันธุ์ท้ายเขื่อนอ่า เขาสีอ่อนหมดต้นแล้วครับผม มันสิมีต้นแก่นำ อ่าก็รออีกประมาณจัก หน่อยเนาะครับเนาะให้น้ำมัน เฮ้ย ให้น้ำมันได้ลงไปนะพี่น้อง ลงไปเฮ็ดให้ดินอ่อน บริเวณด้านล่าง ครับเนาะ นี่ก็เป็นตัวที่ มันกระแด่งครับผมเพราะว่า ลำเกมันเป็นลำเกที่บ่าวน้องเอาไว้แยกปลูก อ่า พาไปปลูกครับผมเพราะว่าเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว วิธีการปลูก พันธุ์นี้ แถวบ้านเฮานาสิบ่มีครับผมตัวนี้เพิ่นคิดค้นจากอ่ามอขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม พอดีหมู่ลุงเราเป็นใน สิหวานกว่าเนเปียสิหวานกว่าอิสราเอลแล้วก็สิกรอบกว่าอ่อนกว่าบ่แข็งครับผม อ่า สูงนี่สูงความสูงนี่สูงซ้ำอ้อยเลยครับซ้ำต้นอ้อย เดี๋ยวรอน้ำเปียกกันครับผมสิ เอาอุปกรณ์มาตัดกิ่ง ไปเสียบ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เนาะครับเนาะ ว่าเฮาสิเสียบแบบใด ให้กอเขายืนขึ้น แล้วเฮาสิแยกปลูกจังใด นะครับเนาะอ่ารออีกจักหน่อยนึงครับผม เป็นหญ้าหวานพันธุ์ท้ายเขื่อนโปรตีน หลายครับผมยี่สิบเอ็ดโปรตีนหลายกว่าสิบแปดโปรตีนครับ อ่ะรอจักหน่อยครับ ขุดบ้านได้อยู่ครับผมถือว่าดินยังแข็งอยู่ครับผม อ่า ส่วนตัวนี้ บ่าวน้องเอาไอ้ คีม ตัดกิ่งมา ตัดอ่าตัวที่มันแก่นะครับเนาะ ที่สามารถแยกออกปลูกได้ครับ นี่ครับผมจากมือนี้โอ้ได้หลายแห่งครับ นี่แหละครับผม เอาเริ่มจากเทือเล็กเทือน้อย ผมซื้อมาวังหันนี่รวมค่าขนส่งนี่ตกไป อ่า กิ่ง คืบหนึ่งสี่บาทครับผมรวมค่าขนส่งก็ได้พี่น้อง อืมบ้านน้องสิแยกขยายปลูกครับผมเห็นหวานมันกรอบอีดีครับ ลุงคนส่งมาให้สื่อต่อจากเราครับผมเราไปอยู่ฟาร์มหมูเราหมูเราเป็น รองศาสตราจารย์มขอนแก่นครับผม บ้านน้องก็สิตัด เลยนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้สำนีก็ขยายปลูกออกได้เป็นเวิ้งกวงเลยครับผม พาน้องกสิพา เฮ็ด วิธีการปลูกกันอย่าง นะครับเนาะ ไปรอตอนนั้น ดินเปียกๆกะแยกปลูกครับผม พักเบรก บ้านน้องกะระหว่างพักเบรกบ้านน้องกะสิตัดเพิ่มขึ้นดีครับผมเนาะครับน้องเนาะ รอตอนนั้นมัน ดินอ่อนก่อนครับ ครับผมพี่น้อง เข้าไปก็ไปแยกปลูกอ่าอยู่หมอง ที่เราเตรียมดินไปเลยนะครับเนาะบ่ต้องมีวิธีรีตองอย่างครับผม ตัวนี้ผมปลูกผิดวิธีครับผม ปกติลำนี่เขาสีใหญ่กว่านี้ ลำเขาสีใหญ่กว่านี้โผมือครับผมเกือบซ้ำในโปรตีนครับ แหมเอาแค่ สองคอนี่ก็พอครับผม แต่ตามรักเพื่อมันตายนะครับเนาะเอาเอาเอาสามขอเลยครับผมตัดไปสามขอเลยปัดให้มันได้ครึ่งกลางนะครับ อ่า เพราะว่าบางหันผมเสียบเสียบหรือว่าปลูกพิษ ต้นมันก็เลยหน่อยแล้วก็กลัวมันสีไง ตอนผมปลูก เอา เอาลำหญ้าปลูกนะครับเนาะปลูกพิธีครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องสิพาไปเบิ้ง แต่ก่อนสิไปเบิ้ง วิธีการปลูก ตัวนี้เราต้องแยกออกจากอ่า แยกออกจากตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ดินมันเริ่มมันนี่แล้วครับ แยกปลูกถ้าเป็นปลูกถือวิธีนี่มันก็สิง่ายเร็วและอีกอย่างหนึ่งมันก็ซุบปัญหาภัยแล้งนำ บ่าวน้องบ่คิดว่ามันสิออกหลายปานนี้ เพราะว่า ในการปลูกนั้น ลองไปปลูกแยกอยู่บ้านแล้วครับผมโอ้สูงถ่วมหัวใหญ่ยาวครับ บ่าวน้องสิพาแยกปลูกออกประมาณจักไอ้แยกออกประมาณจักสองสามกอครับกอได้หนา อ๋อเราเริ่มจาก ทีละเล็กทีละน้อยครับผมการเฮ็ดเกษตร การทุ่มทุนทีเดียวนี่ก็ จบ จบกันพอดีเลยครับผมคาดว่าแต่สิมีพายุได้ครับนี่ มันก็เริ่มสิค่ำสิหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่งการปลูกกันยังแล้วครับผม อ่า ไปครับพี่น้องเก็บของก่อน นี่เนาะครับเนาะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปครับผม คือเราต้องใส่ ปุ๋ยที่เราหมักไว้นำครับผม ตัวนี้เป็นปุ๋ยขี้หมู นี่ครับผมมีแต่ปุ๋ยเลยครับนี่ ดินผสมเรียบร้อยแล้วหมักกับแกบแกบดิบแกบดำครับ ไปครับพี่น้องมันสิทำ หญ้าเราก็ลงมาเรียบร้อยแล้ว สี อธิ อ่าสีอธิบาย วิธีการปลูกเนาะครับเนาะพอดีได้ประสบการณ์มา ในการปลูก นี่ครับ เราต้องแยกก่อนว่าการปลูกแบบ แบบอ่าแยกกอมา นี่ครับผมมี กอมันหนาแห้ง เราก็แยกกอมา แล้วก็ การปลูกแบบจริง แบบจริงนะครับเนาะบ้านเราก็ต้องขุดหลุมก่อนครับ เดี๋ยวมันสิคำคำเรา หมดกันแล้วเนาะแต่ ต้อง อธิบายการปลูกก่อนก่อนสิหอดคำเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับแรกเข้าขุดหลุมเลยครับ ขึ้นลุ่มให้ได้ทั้งสอง ก็นี่จู้กันเลยเลยครับนี่ ตามรักนี่ผมว่าจะเมตรหนึ่งแหละซ้ำนี้ก็ได้ครับผมเพราะว่าพื้นที่ห้าโมงนี้ไม่จำกัดเนาะครับเนาะ นี่ครับผมหลุมที่เฮา ขุดเรียบร้อย เฮาก็เอาปุ๋ยใส่เลยครับ ใส่ด้านบนน้ำด้วยครับพี่น้อง นี่ กินซุ่ม บ่ลำบากหดน้ำนะครับผมพอเบาหนองสูบน้ำใส่ นี่ครับ สูบน้ำใส่ข้างล่างนี่เปียกหมด ยิ่งซุ่มยิ่งดีครับผมยิ่งเปียกยิ่งดี อ่า คันบ่ได้ประสบการณ์ในจุดนี้คือสิบ่รู้เนาะครับเนาะ เราก็เริ่มทำการคลุก คลุกเลยครับผม เอามือคลุกง่ายกว่า นี่ นะครับเนาะ การปลูกแบบ แบบไอ้ ใส่ยักสองสามกิ่งก็ได้ครับผมเดี๋ยว เขาจะแตกกออกมาไงได้ครับ นี่ แยกออกเลย ให้มันได้สาม สามทางครับผม เอาลงนี่ อย่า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 เอียงเด้อพี่น้องอย่าเอียงเด้อ นี่ ได้สามทาง สามทางไปสิ นี่ครับ ให้ตรงๆเลยเวลาปลูกแล้ว ดินที่เราเตรียมไว้ เอากาลงกลางก่อนครับนี่ เอานี่ให้เขาตรงๆเลย ให้ตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้เอียงแห้ง หญ้าหมู่นี่คือเขาปลูกคืออ้อยบ่ได้บ่ค่อยงามครับผม ซ่า ผลผลิตซ่าครับผม จะไปปลูก วางแล้วนอนขึ้นในหลุมบ่ได้เลยครับ นี่ ปุ๋ยนี่ใส่เลยครับ ด้านบน ใส่ลงไป นี่ครับ แค่นี้ครับผม สำหรับป่าหญ้าที่เราแยกกอมาปลูก สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นการ การปลูกแบบล่ำครับ การปลูกแบบล่ำ แนวไรก็บดีครับผมเอาสองขอดีกว่า เพราะมันมีตาตาของหญ้าหลายครับผม นี่ ตัดเลยครับ ปัด ปัด พอมันได้สามครับผมสามทาง หญ้าเสียวมากกอใหญ่สวยงามมาก เสียบในลักษณะ ลักษณะนี้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผมนอนปลูกแล้วดินกบอ่าเอาดินกบไปสิเนาะผมนอนปลูกไปสิแล้ววังไอ้โตโตโตที่ผมสูบน้ำ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะ ผมปลูกไปสิปุ๊บหญ้าก็เสียออก เวลาเขาออกนี่เขาจะนอนตรงไปครับผมเขาบ่ได้ขึ้นมากคืออ่อยนะครับ ยากครับพี่น้องวิธีนี้ เสียบลงไปสิเลยครับนี่นี่ ถ้าเฮ็ดแบบแบบวิธีนี้ได้นี่สีออกมาสวยงามมากครับผมนี่ นี่ตอนนี้เดี๋ยวเขาแตกออกมาไปสิครับผมข้างๆหญ้าก็แตกออกมาข้างๆปึ๊บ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 นี่ เนี่ย ง่ายๆครับผมนี่เอาดินตัวนี้ลงไป พอกำลังเราใส่ปุ๋ยปุ๋ยอันนี้แล้วเนาะ นี่ครับผม การปลูกแบบลำ เห็นไหมครับพี่น้อง แล้วก็ปุ๋ยตัวนี้ใส่เลย อย่าไปปลูกไร่นอนด้วยครับผมแต่แบบลำผิดพลาดอย่างแห้งอย่างแห้งเลยครับ เสียศูนย์หมดเลย กลัวมันสีใหญ่มันดนครับผม แล้วก็หญ้าหวานพันธุ์นี้มันสีสูงแห้งครับผมสูงพูนพี่น้องเลย สูงเบิ่งได้ดีๆนี่คักกลัวไอ้ คักกลัวไอ้ลำอ่อยเลยครับ นี่เห็นบ่ นี่ แบบแยกนี่เห็นบ่พี่น้องแบบแยก ว่าลำบากคนน้ำหรอกพี่น้อง ดินซึมอยู่ นี่ครับผม กะไปสิเด้อครับพี่น้องเด้อกดให้แน่นๆครับ พอมันคำแล้วครับผม นี่บ้านน้องก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเด้อพี่น้องกดแน่นๆเอาดิน หลอกครับผม มันสิใหญ่เร็วอย่าขาแบบกิ่งนี่อย่าเสียไปนอนครับผมขนอนปุ๊บกลัวมันสิออกได้เบื้องต้นก็เน่า ขันแบบ เข้าโผล่ขึ้นมาสีนี้ เขาสิแตกแตก ตาออกบ่งนี้เลยครับผมหนึ่ง สองสามสี่ห้าก็ว่ากันไปครับผมตัวนี้สามมันครับ อีกด้านขึ้นมาสิฟุบฟุบฟุบตรงเลยเลยครับผมพี่น้อง ตัวนี้ครับการแยกแบบ แบบอ่าออกจากกอมาเนาะครับเนาะกอมันหนาแห้งโผดอ่าโอเคครับผมพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งทุกปูทุกท่านครับผมสำหรับหญ้าหวานพัน พันท้ายเขื่อนมาจากหม้อขอนแก่นครับผม ด็อกเตอร์ เพิ่นรองศาสตราจารย์เพิ่นเป็นอ่าอยู่อ่าเกษตรศาสตร์เนาะอยู่มอขอนแก่นครับผม เป็นหมู่กับลุงผมครับผมลุงผมก็เลยเอามาขายให้แบบราคาถูกๆอ่าได้พันธุ์แท้ครับผมหวาน ยาโมนี่เอาให้ ให้ไก่ไข่ ปลาก็ได้ครับผมปลาสลิดโอ้ได้ทุกปลาครับผมปลากินผืนนะครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกท่านครับผม ผมพามาเบิ่งวิธีการ ปลูก หญ้าหวานพันธุ์ท้ายเขื่อนครับผมเป็นพันธุ์ที่หวานตั้งแต่ โคปลายยอด โคนต้น จนถึงปลายยอดครับผมต้นสูง ซ้ำต้นอ้อยครับผม การปลูกแบบ นี่ครับ ผม เอาสิพามาเบิ่งวิธีการปลูกหญ้าหวานแบบพันธุ์ไทยเขื่อนครับผมอ่อนที่สุดในโลกตั้งแต่มีผ้าพันธุ์นี่ครับผมคิดค้นจากมอขอนแก่น การปลูกแบบ แบบ ลำต้นแล้วก็การปลูกแบบ แยก แยกไอ แยกกอครับผม เอาเบิ่งวิธีการปลูกแล้วครับ